สวัสดีค่ะตอนนี้พี่นานาก็ออกมาข้างนอกกับวัดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างนอกกันเลยนะคะเด็ก
<laughs> พี่พอดกิ้ง อ่ะ
ป้ายังลื่นเลย
เราพาดูนี่มีไก่ยักษ์ด้วย
ทำไมตอนนี้พอล้ม
ข้างหลังอ่ะพาไปดูเพ้นพาไปดูไก่ยักษ์
ป้ายังปื้ดอย่างนี้เลยเมื่อกี้ หันไม่ทีอ้าวอีพอสล้มว่ะพอส
อ๋อ
เขาถ่าย YouTube อยู่ตรงนั้น
นี่ต้องพาณดาเดินนะ
โอ้ยไอ้นั่นเอาลูกเอาร่มมาให้ลูกเร็วๆยาย
อ่ะ ไปเร็วไปณดาพาไปเร็ว
ไปกันค่ะมีวัวด้วย
ไอ้พร้อมวิ่งหลุดกล้องไปละ
มากันเลยนะคะ
ใช่คนนั้นมันบ้าอะไรไม่รู้คนนั้นนะ
กันเลยนะคะ เออนั่นน่ะ
นี่ฮะณดาดูสวยไหมหลวงพ่อรวย
นาดาถ่ายกับเพื่อนลูก วันนี้นาดามาวัดหลวงพ่อรวยนะคะเดี๋ยวจะไปวัดต่อไปนะ
เธอต้องพาจุงณดาเวลาเดิน
ตรงนี้มีวัวด้วย
เออวิววัวสวยมากเลย
จะไปไหนกันเนี่ย
เออเหมือนเสียงไอติมเลยอ่ะ จริงๆจริงๆเลยไป เดี๋ยวเราจะไปวัดต่อไปกันนะ มาดูตรงนี้พญานาคสวยมาก นี่มาดูตรงนี้กันเลย
ไปกันเลยนะคะ
เออมากันเลยนะ
อันนี้นะฮะโหวันนี้เราคนเยอะมากบรรยากาศนี่แบบว่า ดีมากเลยนะ
ใช่
ที่ไหนนะฮะที่นี่
วัดหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะวัด
วัดหลวงพ่อรวยนะคะอันนี้เรามีพญานาคตรงนี้ด้วยฮะ
วัดโก
นี่เลยนะคะมาดูตรงนี้กันได้เลย
ว้าวพญานาคด้วย นี่พี่นาดามาเป็นปีแล้วนะเนี่ย
อ๋อ
ณดาไม่ได้มาเป็นปีแล้วเนาะเปลี่ยนไปเยอะเลย
เนี่ยสวยมากเลยตรงนี้
แต่พี่นาดามาเป็นปีแล้วเหรอ
ปกติเรามาเมื่อก่อนยังสร้างไม่เสร็จเลยนะ โอ้
สวยมาก
สวยมากเลยอาหารมาที่หัน
โทรศัพท์ตกน้ำเหรอ
มาทางนี้ก่อนนะดามานี่ก่อนลูกมานี่ก่อน เห็นไหมคะ ตรงนี้บรรยากาศดีมากๆเลย
ใช่ไง
สวยมาก มา
มันเขียวมากมันไม่กลัวโทรศัพท์ตกน้ำ
วันนี้มา กันยกทีมนะคะวันนี้มาเยอะมาก มาเดิน
เหมาลูกบัสมาประมาณ3 คันนะวันนี้
มันไม่กลัวโทรศัพท์ตกน้ำเหรอ
องค์ประมาณเนี้ย 12,000 อะ
ทำไม
อยากเข้าบ้าน
ฮะ
อยากเข้าบ้าน
เอาตังค์มาสองมาก่อนตอนเนี้ย
จริงเนี่ยองค์ประมาณนี้เลย12,000
ที่ไหน
อยู่ดีก็เด้งมาในเฟซเว้ย
โอ้โห
โอ้ พระแก้วข้างในสวยมากเราไม่เคยเข้ามาเลย
ทุกคน อ๋อไหว้พระแก้วที่นี่เหรอนึกว่าไปที่ไหนนี่เขาเพิ่งทำใหม่
ใช่ สวยมากสวยมาก
ตอนนั้นเรามายังไม่มีเลย
ตอนแรกเหมือนเขาสร้างไม่เสร็จแล้วหนูมาเป็น
นั่นแหละเขาเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปีกายนั่นแหละ
น่าจะปีกว่าแล้ว สวยมากเลย
อ่ะไปเลย
ไปลูกไป
ได้ค่ะไปส่งข้างหน้าเลยค่ะ
ถอดตรงนี้ไง
เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระแก้วกันนะฮะ เลทนะโอ้เสียดายเลทพี่ออสว่ะ นะตอนนั้นข้าตัดใจเช่าไปแล้วมึงขี้เหนียวตังนิด
เขาไม่ให้เช่า
ทำทองคำ น่าเช่า
ไม่ได้ถ่ายคลิป
นี่เราจะมาไหว้พระแก้วนะหูพระแก้วมีสีชมพู
โน่นองค์ใหญ่เลยพระแก้วมรกตสีเหลือง สวยมาก ไม่ได้มากับแม่ ณดาขอไปไหว้ใกล้ๆก่อนนะคะ อ่านไม่เห็นไปใกล้ๆก่อน มองไม่เห็นตัวหนังสือขอโทษไม่เป็นไร